สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ พบพ้อกับช่อง สวนเกษตรผสมผสานยงศิลป์ฟาร์มอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งปลาค่อ นะครับ หรือเรียกว่าปลาช่อน อ่าอันนี้เป็นเป็นปลาค่อธรรมชาตินะครับกับบ่เชิงธรรมชาตินะครับ เอ่อเป็นปลาช่อนที่เกิดขึ้นเองนะครับ แล้วเรามาฝึก ให้กินอาหารเม็ดนะครับ สาเหตุที่ว่า เชิงธรรมชาติคือจั่งใดนะครับ ก็คือบ่อนี่ ผมผมเอาปลาค่อนะครับ ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ มาลง แรกเริ่มเดิมที่ผมก็ตั้งใจว่าจะจะฉีดนะครับ ฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับ แล้ว แล้วเฮ็ดไข่นะครับ แล้วบัดนี้ปรากฏว่าบ่มีเวลามาฉีดจักเทื่อนะครับ ก็เลยปล่อยให้มันเกิดเองตามธรรมชาติให้ผสมพันธุ์เองครับ นะครับ อันนี้น่าจะเกิดมาคอกหนึ่งนะครับ เกิดมาแล้วปุ๊บนะครับ อ่า มันก็เฮาก็มาฝึกครับ ฝึกให้มันกินอาหารเม็ดนะครับ อาหารที่ผมใส่นี่เป็น เป็นอาหารกบนะครับ อาหารกบน้อยบ่บ่แน่ใจว่าเห็นบ่นะครับ เป็นอาหารลูกอ๊อดนะครับเม็ดน้อยๆนะครับ ให้มาฝึกให้มันกินนะครับ ทีแรกมันก็บ่กินนะครับ บัดนี้มันมันสงสัยมันจะหิวนะครับ มันเห็นปลาซิวกินครับ มันก็เลยกินนำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มกินไปแล้วนะครับใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ประมาณนิ้ว ตัวประมาณนิ้วชี้แล้วนะครับ คันเขาเจ้าขายนะครับซ้ำนี่ขายตัวละสองบาทนะครับเนี่ยเขาเจ้าขายเนี่ยนะครับขายให้เกษตรกรที่ไปซื้อเนี่ย ตัวละสองบาทครับ เห็นป่ะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ เอ่อ เชิงเชิงเลี้ยงนะครับ แต่ว่าให้มันผสมพันธุ์กันตามธรรมชาตินะครับ เอ่อหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะพ่อแม่มัน บ่บ่กินบ่นะครับ พ่อแม่มันนี่ผม มันเป็นปลาที่กินอาหารเม็ดมาก่อนนะครับ มันเป็นปลาที่กินอาหารเม็ดมาก่อน วันนี้เวลาจะให้อาหารเนี่ยนะครับ ผมจะให้อาหารพวกปลาปลาใหญ่ก่อนนะครับที่ห้างพุ่นนะครับ อาหารเม็ดให้ปลาใหญ่กินก่อน มันกินอิ่มปุ๊บนะครับ มันมันก็บ่มากินปลาน้อยนะครับ เพราะว่ามันถูกฝึกให้กินอาหารเม็ดมาก่อนนะครับ ปลา ปลาค่อพวกนี้นะครับ ปลาน้อยนะครับ เห็นพ่อแม่มันกินนะครับ มันก็กินนำนะครับ มันก็เลยเป็นข้อดีที่ว่าเราบ่ต้องฉีดนะครับ แล้วก็ได้ลูกพันธุ์ที่ จำนวนหลายนะครับ หลายเติบนะครับนี่อันนี้คอกเดียวนะครับ น่าจะถึงพันตัวนะครับนี่ คันซื้อเขาเจ้าก็เป็นเงินหลาย หลายบาทอยู่นะครับ อันนี้เราก็เลี้ยงเองนะครับ อีกแป๊บนึงก็สิเกิดอีกครับนี่ นะครับ เกิดอีกพวกเราก็มาฝึกนะครับเฮ็ดแบบ บ่ต้องซีเรียสนะครับ มันมันจะบ่ได้ลงทุนหลายนะครับ เห็นไหมครับ เห็นบ่แน่ใจว่ากล่องมันมันชัดบ่ นี่นะครับ เป็นฝูง ปลาค่อน้อยนะครับคันเขาเจ้าขายก็ สองบาทสองบาทห้าสิบครับ ตัวส่ำนี้นะครับ ปลาช่อนกินอาหารเม็ดนะครับ ที่นี่อาหารนี่โดยปกติแล้วเนี่ย ก็เจ้าจะใช้อาหารโปรตีนสูงเนาะเป็นอาหารสำหรับปลาค่อโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าเราก็เลี้ยงเพื่อจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อ เพื่อกินนี่แหละนะครับ เอาไว้กินเจ้าของคันเหลือกินค่อยขายนะครับ ก็เลยจะจะใช้อาหารทั่วไปครับ เป็นอาหารปลาดุกแน่ อาหารกบแน่นะครับ ก็ฝึกให้มันกินเอานะครับบ่ได้เร่ง ว่ามันต้องใหญ่เร็วนะครับ ให้ได้เท่านั้นเท่านี้ตัวภายในสามสี่เดือน อันนี้อันนี้บ่ได้เร่งนะครับ เพราะว่าผมเคยเฮ็ดมาแล้ว มัน มันมัน ลงทุนสูงนะครับ ลงทุนสูงแล้วบางเทื่อเราเราขายไปแล้วนี่มันบ่ได้คือคิดนะครับ ก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับ อันนี้คือบ่อ บ่อปลาค่อพู้นครับพ่อแม่พันธุ์มันนะครับอยู่พู้น มันก็สิผสมกันเรื่อยๆนะครับ มันก็ออกลูกออกหลานมาเรื่อยๆนะครับเราก็ฝึกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป ที่สำคัญก็คืออาหารมันพอบ่แล้วก็ฝึกบ่ให้มันกินบ่ให้มันกินเนื้อนะครับ ฝึกให้มันกินอาหารเม็ด นะครับ อันนี้คือบ่อ บ่อปลา พ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วบัดนี้อีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนี้นี่ บ่อนี้ลงกุ้งฝอยไว้นะครับ แต่ว่าปลาค่อก็ลงมาอยู่นะครับ ก็เลยปล่อยธรรมชาติเลย นะครับ เห็นลูกคอกแล้วค่อยจะสอนลูกคอกจากบ่อนี้นะครับ มามาลงบ่อนี้อีกเทื่อนึง นะครับ ก็เป็น อีกวิธีการหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรที่ อยากจะเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาช่อน ถือว่าเป็น เน้นลดต้นทุนนะครับ เน้นการลดต้นทุน เป็นปลาค่อนะครับปลาช่อนกินอาหารเม็ดนะครับก็ เลือกเลือกใส่เอานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องสวนเกษตรผสมผสานยงศิลป์ฟาร์มนะครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ